เอาด้านหน้าเวทีครับรางวัล
อ่ะ ไม่ร้องอ่ะ
และก็ขอแจ้งยอดพระป่าครับสำหรับเมื่อคืนก็ได้
ไม่ร้อง
แปดพัน นะครับหกร้อยหกสิบ คืนนี้ได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสิบ บาทนะครับรวมแล้วก็สองคืนได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ก็อนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ชมการแสดงกันต่อนะครับ
คนเราเกิดมานะเพื่อนจะรวยหรือว่าจะจน ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเมื่อกับชีวิตของฉันสนธยาในชาตินี้ที่เกิดมา วาสนาของฉันน่ะ ก็เป็นได้แค่เด็กวัดเท่านั้น และเพื่อนรู้หรือเปล่าสิบกว่าปีที่ผ่านมาหลวงตาเคยเล่าให้ฉันสนธยาฟังว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง อุ้มฉันสนธยามาตั้งแต่ฉันยังแบบเบาะผู้ชายคนนั้นได้มามอบฉันสนธยาให้กับหลวงตาพร้อมกับแหวนวงนี้บอกหลวงตาไว้ว่าถ้าหากว่าเด็กคนนี้โตขึ้นเป็นหนุ่มเมื่อไหร่ก็ให้สวมใส่แหวนวงนี้ติดตัวไว้ด้วยและเขาก็จากหลวงตาไปเลยโดยที่เขาคนนั้นเนี่ยไม่ได้บอกหลวงตาเลยนะเพื่อนว่าเขาเป็นอะไรกับเราสนธยาเป็นพ่อหรือเปล่าเป็นน้าหรือเปล่าก็ไม่รู้จนทุกวันนี้น่ะฉันก็เลยไม่แน่ใจ ว่าพ่อกับแม่ของฉันสนธยาท่านทั้งสองคนน่ะยังมีชีวิตอยู่ไหม
โอ้ยมึงไม่ต้องไปคิดมากหรอกเพื่อนอย่างน้อยมึงก็ยังมีแหวนติดตัวใช่ป่ะต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ยมึงเข้าไปในเมืองหลวงมึงไปทำงานอาจจะไปเจอญาติพี่น้องของมึงจำแหวนได้ไหมเขาจำได้ว่ามึงเนี่ยเป็นลูกเป็นหลานเขาใช่ละ
ก็ขอให้เป็นแบบนั้นแล้วกันนะเพื่อน
อย่าไปคิดมากเลยอย่างน้อยมึงก็ยังมีเพื่อนกูแล้ว ไอ้กุ้งใช่ละ
อย่างน้อยก็มีเพื่อนอย่างแกไอ้ยืด
เออไอ้ยืดไอ้ยอดแล้วพระองค์ท่านเออ
ไอ้ยอด แต่ไอ้กุ้งเป็นคนที่ไหน
กูกูคิดไงกูคิดว่าออกไปทำมาหากินเนี่ยมึงจะเลี้ยงอะไรอ่ะ
อ๋อ ฉันสัญญาเนี่ยอยากจะเป็นทหารรับราชการสบายใจ
กูทำธุรกิจ เลี้ยงกุ้งมาแล้ว
อ๋อ ก็ดีเหมือนกันนะเพื่อน แกนี่ค้าขายเหมือนกันนะ
อยากอยากอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองไง อ้าวพระองค์ท่านเปิดคอพี่ยากขึ้นขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน มาแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อ้าว มาพอดีเลยพี่ค่ะ
ลง นี่พูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่เหรอฮะ
ประทับก่อนเลยพี่ยาค่ะราชบุตร
คุยอะไรกันอยู่
ก็ กระหม่อมฉันสนธยาไอ้ยอด ก็นั่งคุยกันเรื่อยตามประสาเพื่อนฝูงนะพี่ยาค่ะไม่มีอะไรมากมายไปมากกว่านั้นเลยพี่ยาค่ะราชบุตร
เหรอ
ใช่แล้วพี่ยาค่ะ
นี่
เพราะในวันนี้แต่งตัวมาซะหล่อเลย
เอา
จะไม่ประลองฝีมือสักหน่อยหรือพี่ยาค่ะราชบุตร
สนธยาที่เรามาวันนี้เราจะมาบอกว่าเราสายันต้องกลับเมืองหลวงสุโขทัยวันนี้แล้ว
จะกลับวังหลวงวันนี้แล้ว
ก็มันครบกำหนดกลับแล้ว
แล้วทำไมเพิ่งมาบอกกระหม่อมฉันเลยพะยะค่ะถ้าหากว่ากระหม่อมฉันสนธยารู้ก่อนหน้านี้กระหม่อมฉันกับเพื่อนเด็กวัดอีกหลายคนจะได้ช่วยกันจัดงานใหญ่ๆเพื่อเลี้ยงส่งราชบุตรเข้าไปสู่วังหลวงไงพะยะค่ะมาบอกตอนนี้
นี่
ทำอะไรไม่ทันแล้วพะยะค่ะ
ไม่ต้องพิธีรีตองไม่ต้องการจุดประสงค์ที่มาหาทั้งสามคนอยากชวนสนธยาและก็ยืดกับยอดเนี่ยเข้าสู่เมืองหลวงสุโขทัยด้วยกัน
องค์ราชบุตร
เออจริง
จะพากระหม่อมฉันไปด้วย
ทำไมอ่ะ
องค์ราชบุตรเนี่ยเป็นถึงเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์เรียนจบแล้วกลับสู่วังหลวง กลับพาเพื่อนเป็นเด็กวัดอย่างกระหม่อมฉันสนธยาไอ้ยืดไอ้ยอดไปด้วยคนในเมืองก็เห็นเข้าเขาจะว่าราชบุตรไม่ดีได้นะพี่ยะค่ะ
ใช่พยายามพวกหม่อมฉันก็เด็กวัดเป็นคนจนมันจะไม่ดีนะ
คิดมากหรือเปล่า แล้วทำไมคนจนแล้วเป็นอะไรคนจนก็อยู่ด้วยกันได้ นี่ในเมืองหลวงนะไม่เลือกคนมีคนจนทุกคนอยู่ร่วมกันได้ไปเถอะ
คือว่าง่ายๆในเมืองเนี่ยไม่เลือกคนมีคนจน
ไม่เลือกอยู่ร่วมกันได้ทุกคนเลย
ถ้าเกิดว่าไม่เลือกคนมีคนจนก็น่าไปเนี่ยไปเที่ยวไปนะไปไหม
ไปเถอะเพื่อนไปหรือเปล่า
ไปเนี่ยค่ะ
เอาเนี่ยเราขอร้องนะสนธยา
จะดีเหรอยืดไม่ไปจริงๆเหรอ
ไปเถอะไม่เชื่อกูอยู่วัดอยู่แล้ว
ไปเถอะนะเราขอร้องนะ
ไม่พูดอะไรเลยนี่
ก็ไปไงก็ไป
ก็ได้พี่ยะค่ะถ้าอย่างนั้นกระหม่อมฉันสนธยาขอแค่ไปส่งอย่างเดียวแล้วกันนะพี่ยะค่ะ
ตกลงบอกเพื่อนรักสนธยา
ทำตัวไม่ถูกเลย
เอ้ยสนธยา อย่าช้าใหญ่ เราจะพาเพื่อนไป สู่เมืองหลวง
ไป
เดี๋ยวเรานำทางไป
นำ ได้ได้พี่เอา ไปไปวัดไปวัด
และแล้ว ราชบุตร